ก็คือเราอยากให้เป็นอีสานที่สนุก บางเมนูเราก็สอดแทรกของความผสมผสาน ให้เขามีการกินที่สนุกขึ้น แต่ไปกันได้ แน่นอนครัวไทยจะต้องมีกะปิอย่างดี และตอนนี้เราก็กำลังทำเครื่องปรุงที่เป็นปลาร้าอย่างดี ถ้ามันจะต้องแซ่บคัก มันก็ต้องให้ถึง
วันนี้ขอเป็นลูกครึ่งลูกสาวกำนันหนึ่งวันจะพาทุกคนไปกินอาหารแปลกๆ ที่เผ็ดแสบซ่วงถึงใจสุดๆ ทั้งเมนูตำองุ่นไข่ปลาสตรอเบอรี่ และอาหารแปลกๆ อีกมากมายจะเป็นไงไปดูกันดีกว่า
เชฟใหญ่ปุญชรัตน์นะคะก็เป็น chef director แล้วก็เป็น owner ของอำแดงไต้ฝุ่น ดูแลเรื่องของเมนูต่างๆ อาหารรสชาติก็จะมาจากเชฟเองค่ะ อยู่ในเป็นช่างผมมา 25 ปีเลยค่ะ คงจะมาถึงจุดอิ่มตัว ล่าสุดก็เปิดอยู่ที่สยามพารากอน เจอเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆ เราก็เลยเอ๊ะ สงสัยถึงจุดอิ่มตัวแล้ว วันหนึ่งก็นั่งเรือเล่นมาเนี่ยค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาก็มาเจอบ้านหลังหนึ่งริมแม่น้ำ คราวนี้เอ๊ะ อยู่ริมแม่น้ำขนาดนี้เราจะมาทำผมก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ หรือเราควรจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นโชคดีที่เราชอบชิม ชอบทาน ช่างสังเกต จดจำรสชาติแล้วก็ทำร้านอาหาร น่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ จุดเริ่มต้นของสไปซี่คักเนื่องจากเรา ถ้าเราจะออกจาก safe zone สักครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เอาสิเอานามสกุลของอำแดงไต้ฝุ่นมาพ่วง เลยใช้คำว่าสไปซี่คัก by อำแดงไต้ฝุ่น ให้เขารู้ว่าถ้าเขามาทานที่เนี่ยคือ เหมือนรสมือของอำแดงนั่นแหละ แต่ออกมาในเวอร์ชั่นของเป็นอีสานซีรีส์กันบ้าง ก็คือเราอยากให้เป็นอีสานที่สนุก เอารากเหง้าของความเป็นวัฒนธรรมการกินของอีสานมาแท้ๆด้วยบางเมนู แต่บางเมนูเราก็สอดแทรกของความผสมผสาน ให้เขามีการกินที่สนุกขึ้น แต่ไปกันได้ แม้แต่การแต่งกายของพนักงาน การใส่กิมมิคที่เขามีสร้อยทองเส้นใหญ่ก็เหมือนแบบว่ากำนันลูกชาวบ้านที่รวยแล้วแต่ชอบทำมาหากิน เข้าใจใช่ไหมมาทำส้มตำมาทำร้านอาหารสนุกสนุกกันให้มีคอนเซ็ปต์ให้พนักงานเรารู้สึกสนุกแล้วก็มีส่วนร่วมไปกับร้านเราด้วย ลูกค้าเข้ามาก็รู้สึกว่าโหที่นี่เขาลูกน้องรวยกันจังคือมีการแซวมีการเป็นกันเองกันมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าในเมนูของเราอ่ะเอาความแซ่บคักเอาความอีสานมาอาหารอีสานอะอะไรเป็นหัวใจ เหมือนถ้าเป็นอาหารไทยใช่ไหมคะแน่นอนครัวไทยจะต้องมีกะปิอย่างดีใช่ไหมคะน้ำปลาชั้นดี และตอนนี้เราก็กำลังทำเครื่องปรุงที่เป็นปลาร้าอย่างดี การ create ร้านเราแต่ละครั้ง ถ้ามันจะต้องแซ่บคัก มันก็ต้องให้ถึง เช่น ขาหมูสไปซี่คัก ซึ่งเราพยายามทำเป็น signature จะทำยังไงให้ขาหมูตัวนั้นไม่เลี่ยน แต่ของเราก็จะเอาความเป็นอีสาน ความไทยแท้ๆ ความพริก ความเผ็ด ความแซ่บ ต้องมีพริกที่เป็น3สายพันธุ์นะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีไปถึงพริกแห้ง จากแม่สอดอีก พริกไทยดำจากจันทบุรีที่เผ็ดหอมมาก นี่เลยเป็นผงท็อป แต่ทุกคนจะคิดว่าเป็นกระเทียมอร่อย แต่จริงๆแล้วเขาคือข้าวตังอย่างเดียวไม่ว่าจะต้องคลุกด้วยเครื่องแกงอีกนะ และเอาทุกอย่างมาผสมกันให้นัวที่สุด
มีความ spicy ของข้าวตังที่เหมือนเอาไปคั่วกับพริกเกลือนิดนึงรสดีมาก เผ็ดนิดนึงแต่อร่อย
เมี่ยงคำแมลงทอด พอนึกถึงอาหารอีสาน แล้วอันเนี้ยถือว่าเป็นโปรตีนชั้นดีของทางอีสานเลย เรามีความเป็นไทยผสมผสานเข้าไป ให้เขาแบบได้ทานง่ายขึ้น โดยเป็นเมี่ยงแมลงขึ้นมา จะมีแมลงทั้ง3ชนิด มีจิ้งหรีด มีแม่เป้ง ตัวด้วงนะคะ แล้วก็รถด่วนเข้ามาด้วย
ความรู้สึกมันเหมือนไม่ได้กินแมลงเลย นี่เรากินแมลงครั้งแรกเลยนะ ตัวน้ำเมี่ยงคำอ่ะมันชูรส แล้วตัวพวกแมลงอ่ะทำให้มีความมันๆเข้าไป รสชาติก็คือหวานมันกลมกล่อมมาก
ข้าวคลุกปลาร้ากากหมู เราอะอยากชูความเป็นปลาร้าที่ชั้นดีของเรายังไง ปลาร้าของเราตัวเนี้ยเราเอามาคลุกนะคะ เราไม่ได้เอามาผัด ถ้าความผัดเนี่ยมันยังมีความหอมของน้ำมัน อาจจะต้องมีใส่ซอสอะไรอย่างอื่น แต่นี่ไม่เลย เรากล้าที่จะโชว์ความเป็นปลาร้าอย่างดี เป็นสารตั้งต้นนะคะ เสร็จแล้วสมุนไพรต่างๆ นานาชนิดที่จะต้องเข้าไปดับความคาว แล้วเข้าไปเสริมความนัว การกรองจนมาได้ น้ำที่เข้มข้นที่สุด
ปลาร้าเขานัวมาก พอคลุกกับข้าวเนี้ยมันแบบกำลังดีเลย กินไม่ยาก เราว่าถ้าคนที่ไม่กินปลาร้าจะไม่รู้สึกเลยนะ มะนาวที่นี่เขาปอกเปลือกด้วยนะ เมื่อกี้กินแล้วเปรี้ยวมาก เดี๋ยวให้พี่บอมกินดีกว่า เป็นไง อุ้ย อุ้ย งั้นขออีก คนอะไรกินมะนาวเป็นจากเปรี้ยวเป็นหวาน ตำองุ่นไข่ปลาสตรอเบอรี่
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าเอามาเรียกน้ำย่อยมาทานเล่นกันก่อน องุ่นไข่ปลาเนี่ยมันก็จะมีความแบบกรอบและเล็ก แล้วก็หวานไม่มาก ความเฝื่อนเบาๆ แล้วเราก็มาผสมให้เขาสนุกกับสตรอเบอรี่ที่มีความหอมเปรี้ยวแฝงไปด้วยน้ำที่มาคลุกเขาเนี่ยมันจะมีทั้งปลาร้าซ่อนมาอยู่เบาๆ ให้คุณรู้สึกได้ มีกะปิมาให้คุณฉงนว่า เอ๊ะเมื่อกี้ฉันกินไปนี่กะปิหรือปลาร้าอร่อยจังเลยอ่ะติดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กะปิเขานัวมาก มันหวานหวานเปรี้ยวๆ เข้ากับตัวผลไม้ได้ดีเลย แล้วเราชอบมะยมนะ มันมีความกรุบๆ เปรี้ยวๆ ฝาดๆ นิดนึง กินกับองุ่นมีความฉ่ำๆ อร่อยมาก จานนี้ healthy สุดๆ
ร้านก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงครัวปิด 4 ทุ่ม เลี้ยวมาซอย 86/1 จรัญสนิทวงศ์ตรงเข้ามาดิ่งเลยค่ะ ก็จะมาเจอร้านที่มีความแซ่บคักรอคุณอยู่ให้สนุกสนานนะคะ มีอาหารให้มาค้นหาให้มาได้ลิ้มลองนะคะ อยากให้มากันเยอะๆเลยค่ะ รับรองค่ะ ประทับใจอยากเชิญมากันเยอะๆนะคะ
นี่นะคะทุกคนถ้าใครชอบความแซ่บซีดซับซ่านซ่วงซ่าถึงใจ มาที่ร้านนี้เลยสไปซี่คัก by อำแดงไต้ฝุ่น แต่ก็วันนี้ก็ขอโทษทุกคนนะคะ พอดีว่าร่างกายไม่ค่อยสมประกอบ แต่ถ้าพี่ชอบก็ DM มาได้นะ